สวัสดีค่ะ พบกับต่ายฟิล์มกรองแสง Solarmis Thailand อีกครั้งนะคะ วันนี้ต่ายพาเพื่อนๆมาพบกับ dealer Solarmis โซนจังหวัดชลบุรีค่ะ ร้านนี้เลยค่ะ ร้านบีเคลียร์ค่ะ พบกับน้องเบส ร้านบีเคลียร์ได้เลยนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเบสจาก บีเคลียร์ นะคะ วันนี้น้องเบสมีฟิล์มมาแนะนำค่ะของ Solarmis นะคะ ตัว Premium Black Ceramic ค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ความเข้มด้วยกันนะคะ คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่มั่นใจว่ากันความร้อนได้ดีแค่ไหน ทางร้านเรามีเครื่องวัดความร้อนให้คุณลูกค้าได้ทดลองด้วยค่ะค่ะ ต่อมานะคะ น้องเบสจะพามาดูห้องรับรองกันนะคะ เชิญด้านในได้เลยค่ะ และนี่คือโซนห้องรับรองนะคะ จะมีที่นั่งให้คุณลูกค้านั่งดูทีวีอย่างสบายใจค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นโซนเครื่องดื่มและขนมนะคะ มีเครื่องดื่มและขนมให้คุณลูกค้าเลือกดื่มได้ตามสบายเลยนะคะ ที่นั่งของเรากว้างขวางนุ่มสบาย มีเครื่องดื่มและขนมให้กินตลอดเลยนะคะ อย่าลืมมาติดฟิล์ม Solarmis ที่ร้านบีเคลียร์นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก เก้า แปด เก้า สาม เก้า สาม อย่าลืมมาเจอกับน้องเบสนะคะ
สวัสดีค่ะ แล้วพบกับต่ายคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าต่ายจะพาไปแนะนำ dealer Solarmis ร้านไหน แล้วตามไปพบกันนะคะ บ๊ายบายสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ